สวัสดีครับผมผม Star K.mer นะครับ วันนี้ผมก็อยู่กับเกม เอส เอฟ ทู นะฮะ หรือ Special เอ่อ Force ทู นะฮะ อ่า วันนี้อ่าไม่รู้ว่าจะอ่านชื่อเกมถูกหรือเปล่านะ แต่ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็จะมารีวิวปืนนะฮะ รีวิวปืนเกม เอส เอฟ ทู นะนั่นก็คือ Barrett นะครับ อ่าจะบอกให้เลยนะครับว่า Barrett เกมนี้นะครับ สามารถยิงทะลุได้เหมือนเกมอื่นนะฮะ อ่า แต่ว่าความสามารถพิเศษมันมันยิ่งเหนือกว่าเกมอื่นๆเลยนะฮะ นั่นนั่นก็คือทะลุได้มากกว่านะฮะ ไม่เหมือนเกมเก่าที่เราเล่นเลย เกมเก่าแม่งทะลุโอ้โหตั้งแต่เกิดยันฐาน ไม่รู้มันทำมาเพื่ออะไรก็ไม่รู้นะนี่ อันนั้นน่ะ เกมนั้นน่ะ ผมบอกตรงเลยครับว่า แม่งเติมไปเท่าไหร่ มีแต่สามสิบวันสามสิบวัน แต่นี่ครับไม่ต้องเติมครับ ซื้อเงินในเกมนะฮะ ถาวรเลยครับดี Barrett ถาวรเลยฮะ อ่า นี่เป็น Barrett ธรรมดานะถาวรนะฮะ อ่า ค่าซ่อมไม่แพงครับผม วันนี้เราก็จะมารีวิวกันด้วยนะฮะ อ่า ไม่ต้องง้อเกมนั้นแล้วล่ะ <laughs> แม่งโคตรเวอร์เลยเฮีย แม่งยิงทะลุได้ตั้งแต่ยันฐาน โอเคนะฮะ ทีนี้เราก็จะมารีวิวกันเลยนะครับ อ่า เริ่มจากด่านไหนก่อนดี เอาด่านนี้แล้วกันเนาะ โอเคนะฮะ อ่า ดีด่านนี้แล้วกัน อ่า ไปรับชมกันเลย โอเคครับ เราก็มาอยู่ในด่านหมากรุกนะฮะ อ่า จะบอกตรงๆเลยนะครับว่าเกมนี้ครับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรดีอะเล่นแล้วลื่นมากครับผม ลื่นกว่าเกมที่ผมเล่นอีกนะ อ่า อันนี้แนะนำเลยนะครับว่าใครที่สเปคคอมกากๆนี่ โอ้โห เล่นมันแน่นอนนะเกมนี้นะฮะ สเปคนี่ต่ำๆนี่น่าจะเล่นลื่นนะฮะ ไม่แหลกครับ ขนาด เอฟ พี เอส ผมนี่วิ่งประมาณ แปดสิบ นะฮะ ลื่นมากครับผม โอ้ เป็นอะไรที่แบบ สุดๆเลยนะฮะ บอกให้นะฮะ โอเคครับ เราจะมาเริ่มรีวิวก่อนเลยนะฮะ อ่า เราจะมาแท่นกลางก่อน โอเคนะฮะ โอเค อ่า เราจะเริ่มตั้งแต่นี้เลย โอเคนะฮะ เกมนี้เราสามารถ แบบนะ โอเค เราสามารถวางบอทได้นะ อ่า บอทประมาณนี้เนาะ เออ อะไรก็ว่าว่าไปนะ อ่า delete ก็ได้ครับ อ่า อันนี้ก็ลบศัตรูออกนะ ปืนสามารถเราเก็บได้นะ เออ แต่เรายังไม่เก็บเนาะ แม่ง เดี๋ยวปืนหาย โอเค เดี๋ยวจะวางก่อน อ่า มันวางได้แปดโค้งนะ สูงสุดนะ โอเค นี่เรียงตัวเลย ดูซิว่าปืนนี้ ยิงแล้วเสียงปืนจะเป็นยังไง ฟังดูนะ โอ้เป็นแรงอย่างเงี้ย
คุ้มกันด้วยกำลัง reload
โอเคนะฮะ เราก็จะมาทดสอบยิงกันนะครับว่ามันแรงขนาดไหนนะฮะ ในในในอันนั้นน่ะมันหลอดหลอดเขาบอกว่ามันร้อยเต็มร้อยเลยใช่ไหมเออวันนี้เราก็จะมายิงกันก่อนเลยฮะ ระยะอ่าประมาณนี้เนาะ โอเค พร้อมยังไอ้บอท อ่า พร้อมแล้วเราจะยิงระดับอกก่อนเลยนะฮะ ว่าทะลุกี่ชั้นนะครับ ดูนะครับ โป้ก็ให้ โอ้โห กี่ตัววะเนี่ย กี่ตัววะ สี่ตัวนะครับผม ทะลุสี่ชั้นนั่นเองนะ โอ้ เป็นอะไรที่แบบสุดสุดยอดอยู่แล้วฮะ อ่ะ ลองระดับหัวดิ มันจะเป็นยังไงวะ ระดับหัว เฮ้ย นิ่งๆหน่อยดิ หัน หัน
ไปหนึ่ง
โอ้โห สี่ ทะลุสี่เลย สุดยอดมากเลย ทะลุแรงมากเลยฮะ ยิงทะลุสี่ตัวนะครับผม โอ้ เป็นอะไรที่แบบคุ้มอยู่นะฮะ ลบ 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 <laughs> โอเคนะ เดี๋ยวมาดูกันบ้างนะครับว่า เวลายิงทะลุนี่มันทะลุจริงหรือเปล่า เกมบางเกมเนี่ยบาเลตนะยิงทะลุไม่ได้นะ ก็มีนะฮะยิงทะลุพวกกำแพงอย่างนี้นะอ่ายิงดังฐานนะฮะ โอ้โห เป็นอะไรที่แบบเวอร์เกินไปนะฮะ วันนี้เราก็จะมารีวิวกันก่อนเลยนะครับ อ่า เอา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 ตรงนี้แล้วกันเนาะ อ่า ปืนก็ให้ สมมติว่าศัตรูยืนตรงนี้ใช่ป่ะ ระยะประมาณนี้นะฮะ อ่า เราเราจะยิงดูนะฮะว่ามันทะลุได้ไหม
Reload.
อ้าวกระสุนหมดหรือว่ากูยิงไม่โดนวะ อ่า ประมาณนี้แล้วกัน ไม่ทะลุนะ อ่า ไม่ทะลุนะ อ่า ระยะแบบนี้อ่ะ อ่า อย่างนี้ยิงทะลุ
Reload.
อ่า ทะลุนิดนึงนะครับผม ยิง ยิงอย่างนี้ทะลุนิดนึงนะฮะ อ่า ไม่โดน โอ้
เก็บ
น่า
Reload.
น่าจะ น่าจะประมาณสี่นัดเนาะ กว่าจะยิงตายแบบเลือดเจ็บๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะ อ่า ประมาณนี้นั้นนะ โอเค สมมติว่าศัตรูเหลือแค่นี้นะ เราก็สามารถยิงทะลุได้นะครับผม เอาไม่โดน
Reload.
อ๋อ โอเคฮะ เราจะมาดูหลอดเลือดกันนะว่า เอ่อ ระยะประมาณนี้นี่ยิงทะลุแล้วมันลดเท่าไหร่ ประมาณ หกสิบ เหลือเหลือประมาณหกสิบกว่า ไม่ก็ห้าสิบกว่านี่แหละเนาะ เออ ก็แรงพอสมควรครับปืนนี้นะฮะ อ่า แนะนำนะครับ อย่าไปเล่นกับ เอ่อ พวก พวกคนเลยนะฮะ แม่งยิงไม่ทันเขาหรอก โดดมา
เก็บไปหนึ่ง
น่าจะยิงไม่ทันจริง ยิงไม่ทันจริงๆหรอก
เก็บไปหนึ่ง
มันสับช้า
Reload.
<laughs> สับช้านะฮะ ข้อเสียมันก็คือสับช้า แต่ว่ายิงรัวได้ครับ ยิงรัวได้ ยิงรัวได้ครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยว
เสร็จไปหนึ่ง
โอเค น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอรีวิวจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ รอโอกาสใหม่นะครับ กับปืนใหม่นะครับกับ เอส เอฟ นะครับเอ่ออะไรว่า Special Force ทู นะฮะ อ่า บาเลตลายแดงนะครับ รู้สิว่ามันจะแรงขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวต้องรอติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับกับเกม Special Force นะฮะ สวัสดีครับ บ๊ายบาย อ่าไม่โดน
เก็บไปเถอะ